อันนี้รถแคนเตอร์ วันนี้จะซ้อมเบาๆ ช่วงนี้เป็นช่วงแคนเตอร์จะแคนเตอร์สักสามนาที ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญหนึ่งของชีวิตม้า ตอนนี้น้องรถก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการถอดฟัน ถ้าเราไม่สังเกตเราก็อาจจะพลาด จุดสำคัญจุดนี้ไป แล้วก็อาจจะทำให้เกิด วิกฤตกับม้าก็ได้นะครับ สิ่งเล็กๆน้อยๆตรงนี้ พวกเราชาวม้าทั้งหลาย ต้องให้ความสำคัญแก่เขามากๆนะครับ ต้องสังเกตแล้วก็ดูเขาให้ดีว่า อาการ อุปนิสัยของเขาเป็นอย่างไร มีอะไรที่เขาจะบอกเราได้ไหมว่าเขาเจ็บเขาไม่สบาย เขาบอกเราได้ครับ เพียงแต่เราว่าเราจะสังเกตเขาได้ไหม ถ้าเขาพูดได้เขาคงบอก เราได้อย่างชัดเจน แต่นี่เขาก็บอกเราได้ด้วย พฤติกรรม ของเขาท่าทีของเขา ซึ่งจะสังเกตได้ไม่ยากครับ ถ้าเรา เข้าจับตาเขาดูให้ดี เอาละครับ การการหยาบคาย